ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมคอนโดกันครับ คอนโดที่นี่ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ชื่อคอนโดสัมมากร S9 โครงการนี้นะครับมีทั้งหมด 4 อาคารนะครับ A B C D สูง 8 ชั้น เดี๋ยวไปชมบริเวณรอบๆโครงการกันครับ ครับทุกๆตึกทุกๆอาคารเนี่ยด้านล่างก็จะมีจุดบริการตู้น้ำแบบนี้นะครับ ตู้หยอดเหรียญ กันนะครับ ห้องที่ผมจะพาไปดูก็มีขนาดพื้นที่ 44.9 ตารางเมตรนะครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำอยู่ชั้น 5 นี่เองครับ และเป็นห้องริมด้วยนะครับ จะใหญ่เป็นพิเศษ นี่เป็น ห้อง 1 ห้องนอนนะครับ ห้องอยู่ด้านหันไปทางสระว่ายน้ำนะครับ ไปดูนี่ก็ครัวครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ มีให้แบบนี้เลยครับ ประวัติห้องนี้นะครับ ห้องนี้ซื้อมาเจ้าของซื้อมายังไม่เคยเข้ามาพักอาศัยหรืออยู่อาศัยเลย ไม่เคยปล่อยเช่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นห้องใหม่นี่แหละครับนะครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ส่วนกลางกันครับของคอนโดที่นี่นะครับ มีสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือ มีห้องฟิตเนสนะครับ มีห้องสมุดนี่เป็นบริเวณรอบๆสระน้ำนะครับ นี่เป็นส่วนของฟิตเนสนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทีเดียว นะครับ อุปกรณ์การออกกำลังกายเนี่ยครบครันเลย นะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดที่นี่ก็ใหญ่ใช้ได้ทีเดียวครับ ลูกบ้านทุกๆคนลงมาใช้งานมานั่งเล่นนั่งประชุมอ่านหนังสือที่นี่ได้เลยครับ แอร์เย็นแล้วมีจุดบริการเป็นจุด ซัก อบ ก็ที่นี่เลยสะอาดสะอ้านดีครับ คอนโดที่นี่อยู่หน้า MRT สถานีบางรักใหญ่เลย เราออกจากคอนโดมานะครับ ตรงมาเพียงเล็กน้อยครับ ก็จะถึงสถานีแล้ว นี่ครับเป็นบริเวณด้านหน้าโครงการนะครับ นี่สถานีรถไฟฟ้า จากโครงการไป ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ใช้เวลาเดินทาง 5-10 นาทีเองครับ แล้วครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ